นี่คือการตัดแว่น progressive ที่ดีที่สุดในชีวิตผมเลยครับ หลังจากที่มีปัญหาสายตายาว มัธยาคือร้านแว่นตาที่ควบคุมมาตรฐานโดยจักษุแพทย์และตัดแว่นโดยทีมนักทัศนมาตรเป็นการลงทุนกับสายตาที่คุ้มค่าที่สุดเลยครับ
อยากตัดแว่นตา progressive ต้องมัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์ มัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์
อ่ะ อีกคำถามหนึ่งผมอยากถามคำถามนี้พอดีไปเจอกลยุทธ์ทำกำไรระยะสั้นของปู่ด้วยนะวอลเลน
ครับ
มา short sell คือการซื้อออเดอร์ sell put ใช่หรือเปล่าครับซึ่งตลาดไทยไม่มีครับการ sell put เป็นกลยุทธ์ที่ VI ใช้ในการตั้งออเดอร์ว่าสัญญาว่าจะซื้อหุ้นในราคาที่ต่ำกว่าราคาที่ตั้งไว้ เช่น
อืม
เราคำนวณราคาเหมาะสมที่20แต่ปัจจุบันหุ้นอยู่ที่24บาท เราก็ทำการ
อืม
short put ที่ราคา20เราก็จะได้ค่าพรีเมียมมาเก็บไว้ในพอร์ตรอซื้อถ้าราคาหุ้นลงต่ำกว่า20เราก็ต้องทำตามสัญญาคือซื้อหุ้นในราคา20แล้วค่าพรีเมียมที่เราได้บวกกับเงินเพิ่มเพื่อซื้อหุ้นบริษัทจำนวน100หุ้น
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าหุ้นไม่ลงเราเก็บค่าพรีเมียมนั้นไว้เลยเป็นกลยุทธ์ที่วอร์เรน
ครับ
บัฟเฟตต์ใช้ในการทำกำไรในจังหวะหุ้นขาขึ้น นี่
ครับ
ตกลงที่ถามหรือยังนะเนี่ย เหมือนบอกเลย
ก็อาจจะอธิบายเหมือนเขาถามอยู่ตอนแรกหรือเปล่าเบิร์ต
ใช่หรือเปล่าครับ
อืมใช่ไหม
ซึ่งตลาดไทยไม่มี
ครับ
นี่คือ
เออแล้วคำถามคืออะไรวะ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำถามคนนี้จริงๆแล้วดูเขาเก่งอยู่แล้วนะ แล้วเขาก็ดูแบบ ดูศึกษาเรื่อง กลวิธีในการลงทุนมาค่อนข้างเยอะอะดูแล้วอะ
เออ
อืม ใช่ไหมดูเทคนิคดูเทคนิคอะไรเงี้ยแบบว่าเทคนิคในการทำกำไรนะดูเทคนิคในการลงทุนอะไรเงี้ยหลักที่ค่อนข้างหลากหลายประมาณนี้ ที่เขาเก่งอยู่แล้วอะ ครับ
อ่ะ
อ่ะไม่เป็นไรอันนี้ก็
งั้น อันนี้ไม่รู้ว่าถามอะไรเหมือนกันอันสุดท้ายแล้วกันอ่ะผมอยากรู้ว่าทำไมนักลงทุนไทยจึงไม่ใช้
เออถูกต้อง ครับ
Owner Earning ในการประเมินมูลค่าหุ้น และหาค่า ROIC แทน NOPAT ครับในเมื่อมันแม่นยำกว่า
ครับครับเออถามดีมาก เออถามดีมากถามดีมาก เออต้องบอกแบบนี้นะครับว่า จริงๆอ่ะต้องบอกว่า Opp Day รอบเนี้ยเบิร์ดนะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะครับนะก็คือ มีคนส่งคำถามนะครับไปยังผู้บริหารใน Opp Day นะทุกบริษัทเลย ทุกบริษัทเลย สองคำถาม คำถามแรกคือเอ้ยคุณเนี่ยมี ROIC เท่าไหร่ สอง คือคุณเนี่ยมีเอ้ยเดี๋ยวนะถามเออใช่ใช่
อืม
ROIC เท่าไหร่แล้วก็ถาม WACC WACC เท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งสองปัจจัยเนี้ยนะครับมันก็จะเอาไปแทนค่าในสูตรพวก DCA อะไรพวกนี้เบิร์ด เพื่อหา valuation พวกนี้นะครับประมาณนี้นี่ key point คืออย่างนี้คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆพูดตรงนะคำถามที่ถามมาเนี่ยนะ ทำให้พี่นึกถึงลูกศิษย์คนหนึ่งเลยนะ
เหรอ
เออเบิร์ดช่วยอ่านชื่อให้หน่อยดีว่าชื่ออะไรอ่ะ
มันไม่มีแต่มีรูป
อ๋อเหรอเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่พี่มองไม่เห็นพอดีจอมันเล็กไม่จอมันเล็กจอมันเล็ก
นี่ เออ
โอเค พี่รู้สึกเลยว่าคำถามเนี้ยเหมือนจะเป็นลูกศิษย์คนเนี้ย
<laughs>
โอเคไม่เป็นไรนะครับก็
เออ ครับ
คือต้องบอกแบบนี้ว่า คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆพี่ถามเบิร์ดแบบนี้ใหม่นะครับไม่ครับพี่ถามเบิร์ดแบบนี้นะพี่ถามเบิร์ดว่า สมมติเบิร์ดมีเงินอยู่ล้านหนึ่งนะครับเบิร์ดมีเงินอยู่ล้านหนึ่งเบิร์ดกำลังจะซื้อธุรกิจโอเคปะเบิร์ดกำลังจะซื้อธุรกิจนะเอาเงินล้านเนี้ย1 ล้านบาทเนี้ยไปซื้อธุรกิจคำถามเบิร์ดอยากได้ธุรกิจแบบไหน ระหว่างหนึ่ง เป็นธุรกิจที่มีกำไรสุทธิ บวกดีมาตลอด
อืม
ธุรกิจที่หนึ่งกำไรสุทธินะเบิร์ดนะกำไรสุทธิเนี่ยดีเป็นบวกมาตลอดนะครับ
อืม
ธุรกิจที่สอง เป็นธุรกิจที่ กำไรดูไม่ค่อยดี
อืม
กำไรไม่ค่อยดีแต่กระแสเงินสดเนี่ยนะครับได้ออกมาจากธุรกิจเนี่ยสม่ำเสมอ และเพิ่มขึ้นต่อเนื่องมากๆคิดดีๆนะ
กำไรดูไม่ค่อยดีอะ
ใช่ตัวกำไรสุทธิดูไม่ดีแต่ได้กระแสเงินสดออกมาจากธุรกิจเนี่ยสม่ำเสมอและเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
เดี๋ยวนะดูไม่ดีนี่แปลว่าขาดทุนเปล่าหรือกำไร
อาจจะขาดทุนก็ได้อาจจะกำไรไม่สม่ำเสมอก็ได้ เออ เออ
น่าจะเอากำไรสุทธิเปล่า
ไม่รู้สิก็แล้วแต่เบิร์ดเลือก ให้เบิร์ดเลือก
เออกำไรสุทธิมั้งอะ <chuckles>
คิดดีๆนะแต่คิดดีๆนะนี่คือเงินที่เบิร์ดกำลังจะเอาเงินไปซื้อนะ พี่ถามนะ คิดตามต่อกันนะ ถ้าเราเนี่ยไปซื้อบริษัทที่มีกำไรสุทธิเป็นบวกนะเป็นบวกนะและสม่ำเสมอด้วยนะสม่ำเสมอด้วยนะ
เออ น่าฟังดูดีไง เออ
ใช่มันฟังดูดีแต่บริษัทนี้นะอาจจะไม่มีกระแสเงินสดออกมาให้เบิร์ดเลยแม้แต่ปีเดียว
อืม
อ่า
แต่มูลค่ามันก็โตขึ้นใช่ไหม
อันนี้อย่าลืมนะอันนี้เรางั้นบอกใหม่เราไม่ได้จะซื้อธุรกิจในตลาดหุ้นเราซื้อนอกตลาด
อืม ไม่รู้อะแต่อีกอันก็กระแสเงินสดดีแต่กำไรบ้างขาดทุนบ้าง
<laughs> เริ่มคิดยากขึ้นไหม ใช่ ใช่ถูกต้อง
ก็ดูไม่ดีเหมือนกัน
ถูกต้อง
เออ
ไม่เป็นไรเลือกได้เลือกได้เลือกได้
<chuckles> จริงๆจริงๆเราหรือจริงๆเราไม่ควรเลือกทั้งสองอย่างเราควรเลือกอย่างที่สาม
<laughs> ทีนี้เคสนี้พี่เล่าให้ฟังแบบนี้ครับเบิร์ต เคสนี้น่าสนใจมากคำตอบเบิร์ตก็น่าสนใจมาก
อืม
พี่เล่าให้ฟังว่าธุรกิจอะครับ งบกำไรขาดทุนที่เราเห็นน่ะ กำไรสุทธิอะ เขาเรียกว่ากำไรทางบัญชี
อืม
กำไรทางบัญชี กำไรทางบัญชีคืออะไร กำไรทางบัญชีเนี่ยเบิร์ตไม่ได้แปลหมายไม่ได้แปลถึงเงินสด ไม่ได้แปลถึงเงินสด ไม่ใช่คนละเรื่องกันเลยคนละโลกเลย
อืม
ธุรกิจที่ดีจริงๆเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเป็นเบิร์ตเคยยินประโยคนี้ไหมว่าธุรกิจที่ดีเนี่ยถ้าเคยอ่านหนังสือพวก VI ทั้งหลายแหละนะครับธุรกิจที่ดีเนี่ยมันควรจะเป็นเครื่องจักรผลิตเงินสด เคยได้ยินไหม
อืม
คำถามนะระหว่างกำไรที่เป็นกระดาษ แต่ไม่มีกระแสเงินสดออกมาจริงๆเลย กับธุรกิจที่มีกระแสเงินสดออกมาให้เราเนี่ยโอ้โหเหลือเฟือเลยเราคิดตัวเลขพี่อาจจะไม่ครบถ้วนงั้นพี่ให้ตัวเลขเพิ่มเติมใหม่ลงเพิ่มเติมดูนะ เราซื้อธุรกิจนี้1 ล้านบาท ธุรกิจ1ธุรกิจ A เนี่ยนะ ให้กำไรเนี่ย ปีละ 200,000เลย ปีละ 200,000 ปีละ
อืม
200,000นะ5 ปีก็ล้านหนึ่งแล้วใช่ไหม
อืม
แต่ไม่มีเงินสดออกมานะ ไม่มีเงินสดออกมานะโอเคนะแต่ธุรกิจที่2นะ ไม่มีกำไร ไม่มีกำไรแต่มีกระแสเงินสดเนี่ยออกมาสม่ำเสมอทุกปีปีละ 300,000
อ้าวแล้วทำไมไม่มีกำไรล่ะ
เป็นไปได้ คำถามเนี่ยคือกำไรทางบัญชี คำถามคือกำไรทางบัญชีมันมาจากไหน สมมติเนี่ยถ้าบริษัท A นะ ขายของ สมมติพี่ขายไปสัก2 ล้าน นะธุรกิจ A นะขายของ2 ล้าน แล้วปรากฏว่ามีต้นทุน แต่ต้นทุนเนี่ยนะเฮ้ยมันเป็นต้นทุนค่าเสื่อมค่าตัดจำหน่ายซึ่งมันต้องใช้ระยะเวลาในการตัดหลายๆปี แทนที่พี่จะตัด10 ปีหมดพี่บอกเฮ้ยไม่เอาพี่ขอตัด20 ปีหมดต้นทุนเนี่ยมันเลยถูกลงได้ไหมคำตอบได้
อืม อืม
เห็นไหมแสดงว่าต้นทุนเนี่ยมันแบบเปลี่ยนแปลงได้เบิร์ต
อืม
ต้นทุนมันเปลี่ยนแปลงได้โดยมาตรฐานบัญชีนะ โดยแค่เรายืดเวลาออกไปเช่นเฮ้ยเราขอทำสัญญาเช่ากับเจ้าของพื้นที่เนี่ยนานหน่อย20 ปีอย่างเงี้ยเราแล้วอาคารก็แบบค่อนข้างคงทนนั่นแหละนะเราก็สามารถตัดค่าเสื่อมเนี่ย20
อืม อืม
ปีได้ อย่างนี้เป็นต้น
อืม
เห็นภาพเห็นไหมต้นทุนเนี่ยมันลดลงครึ่งหนึ่งทันทีเลย จาก10 ปีเป็น20 ปีเนี่ยต้นทุนลดลงครึ่งหนึ่งทันทีกำไรจะเพิ่มขึ้นไหม
อืมเพิ่มขึ้น
เห็นภาพไหม กำไรจะเพิ่มขึ้นเห็นภาพไหมเห็นภาพไหม สองนะ ขายของไปแล้วนะเบิร์ตขายของไปแล้วลูกค้าไม่จ่ายตังค์คือให้ credit term ลูกค้ายาวๆเช่น6 เดือนปีหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
มีนะพี่ทำธุรกิจเฟอร์นิเจอร์นะพี่ให้ credit term ลูกค้า3 เดือน
อืม
บริษัทพี่นะพี่เคยไป bid งานงานหนึ่งนะขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อลูกค้าแล้วก็ไม่เอ่ยชื่อคู่แข่งด้วย คู่แข่งเนี่ยนะมา bid ให้รา อะไรวะ ให้ราคาสูงกว่าพี่หมายถึงเขาราคาแพงกว่าพี่ แต่เขาให้ credit term ลูกค้า2 ปี
อืม
เออ2 ปีนั่นแปลว่าอะไรใน2 ปีเนี้ยบริษัทลูกคู่แข่งพี่คนเนี้ยไม่ได้เงินสดเข้าบริษัทเลยนะเห็นภาพไหม
อืม
ดังนั้นเนี่ยกำไรมันมีได้แต่ว่าเงินสดอาจจะไม่เข้าเลยก็ได้ นี่คือแบบ
อืม
A แบบที่สองเฮ้ยไม่มีกำไรเลยแต่มีกระแสเงินสดได้ยังไงง่ายมากภาพมันกลับกันกับเมื่อกี้ไงเบิร์ต
เออ
อ่ะคิดตามใหม่พี่ขายของได้2 ล้านเหมือนเดิม แต่แทนที่พี่จะตัดจำหน่ายตัดค่าเสื่อมเนี่ย20
อืม
ปีหมดพี่ขอตัดแค่10 ปีหมดมันก็เลยสูงกว่าไอ้เคส A 2 เท่า
อืม
เห็นไหมแค่ตัวนี้เนี่ยต้นทุนเพิ่มแล้วเบิร์ต ต้นทุนเพิ่มแล้ว ให้เห็นภาพนะแต่ปรากฏว่าพี่เนี่ยเก็บเงินสดลูกค้าได้ทันที ไม่เคยให้ credit term ลูกค้าเลยเห็นภาพไหมเห็นภาพไหม
อืม
ดังนั้นถึงถามว่าอ่ะพอเราลง detail แบบนี้มากขึ้นพี่ถามเบิร์ตว่าตอนนี้ A หรือ B อ่ะน่าสนใจกว่ากัน
อ่าบี
เห็นภาพไหมเห็นภาพไหม
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะอันนี้เป็นเรื่องของการเข้าใจเรื่องงบกระแสเงินสดเลยเบิร์ตเป็นเรื่องของการเข้าใจเหมือนไอ EP ที่แล้วไงเบิร์ตที่เราคุยกันเรื่อง CFO จำได้ปะ
อืมอืมอืม
เนี่ยมันคือความเข้าใจเรื่องงบการเงินในเชิงลึกเลยว่าจริงๆแล้วเบิร์ตกระแสเงินสดเนี่ยสำคัญกว่ากำไรมาก สำคัญกว่ากำไรมากทีนี้ย้อนกลับมาที่ ROIC เมื่อกี้นี่อธิบายเมื่อกี้เพื่อจะอธิบายคำนี้
เออ
นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมนักลงทุนระดับโลกทุกคน วิเคราะห์ด้วย DCF เป็นหลัก
อืม
วิเคราะห์ด้วย DCF ประเมินมูลค่าหุ้นด้วย DCF เป็นหลัก DCF คือวิเคราะห์ที่ cash flow เป็นหลัก เพราะ cash flow มันสำคัญกว่ากำไรสุทธิโอเคไหม
อืม อืม
นี่เข้าใจที่มาของคำถามนี้ยังคือคำถามนี้จริงๆแล้วลึกมากใช่ไหม คำถามนี้ลึกมากถึงบอกว่าจริงๆแล้วคำถามนี้ไม่ใช่
อืม
beginner ไม่ใช่ beginner เป็นแบบเป็น intermediate แบบกึ่ง advanced แล้วประมาณนี้
แล้วมันคือ ROIC ป่ะ
ใช่ถูกต้อง
ไอ้ DCF กับ ROIC คือตัวเดียวกันเหรอ
ROIC เนี่ย ไม่ใช่ตัวเดียวกันสักทีเดียวนะ แต่ ROIC เนี่ยมันคือเอากำไรจากการดำเนินงานโดยตัดพวกที่เป็นการดำเนินงานจริงๆ ที่เป็นการดำเนินงานจริงๆจากต้นทุนจริงๆที่ใช้ในการทำธุรกิจ
อืม
ประมาณนี้ คร่าวๆนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะประเมินคืออย่างนี้ จริงๆมันมีรากศัพท์ของ ROIC อีกเยอะนะประมาณคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันว่าทุกๆธุรกิจอะเบิร์ต จะทำธุรกิจได้ต้องมีเงินทุน ต้องมีเงินทุน แล้วต้องเอาเงินทุนเนี่ยมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นสาขาเนึกออกไหมเช่นทำสาขาเช่นนู่นนี่นู่นซึ่งพวกนี้มันใช้กระแสเงินสดที่ชัดเจนเช่นสมมติว่าพี่เอาเงินมา10ล้านพี่เอาเงิน10ล้านเนี่ยมาสร้างสาขาได้1สาขาก่อนก็แล้วกันเนี่ย
อืม อืมอืม
มันใช้เงินชัดเจนเห็นไหมใช้เงินชัดเจนว่าเอาเงิน10ล้านมาสร้างสาขาได้1สาขา จากนั้น1สาขาเนี้ยทำยอดขายได้อาจจะสัก20ล้านก็แล้วกันนะสมมตินะ20 ล้านแล้วก็เหลือกำไรที่เป็นเงินสดจริงๆเนี่ยสักแบบล้าน2ล้านเห็นไหมเห็นภาพตัวเลขไหมว่าตัวเลขมันจะค่อนข้างที่จะค่อนข้างเขาเรียกว่าไงดีวะ
อืม อืม
ชัดเจนอ่ะชัดเจนและคาดการณ์ได้ดีกว่าประมาณนี้ทีนี้
อืม อืม
ROIC เนี่ยมันจะเทียบกับเงินทุนที่เราลงไปด้วยเรื่องเงินเราเงินคนเราควักเงินเราเองลงไปแล้วบางทีเนี่ย
อืม
เงินเราไม่พอเราไปกู้มาบางส่วน เราก็ต้องเอาเงินกู้มารวมด้วย
อืม
ประมาณนี้สมมติพี่มี10ล้านพี่กู้มาอีก10ล้านเป็น20ล้านพี่ทำได้2สาขา กำไร4ล้านสมมตินะกำไร เยอะไปว่าได้กำไร4ล้านแต่4ล้านเนี่ยต้องหารทุน20ล้าน ก็คือเป็นทุนพี่10ล้านทุนที่พี่กู้มาอีก10ล้านเป็น20ล้านก็เป็น4หาร 20นี่ก็คือ
อืม
ROIC
อืม
แต่กำไร4ล้านเนี่ยไม่ใช่กำไรสุทธิด้วยนะต้องเป็นกำไรจากการดำเนินงานหลังภาษี เขาเรียกว่า
อืม
อะไรวะ operating profit after tax
อืม
มันซับซ้อนมากนึกออกไหม ถึงบอกว่าจริงๆอ่ะคำถามเนี้ยมันไม่ใช่
เออว่า
beginner หรอกนะเป็นแบบ intermediate หรือว่าเป็น
อืม
advanced แล้วด้วยซ้ำ ประมาณนี้นะก็แต่ว่าให้เข้าใจแบบนี้นะครับเบิร์ตว่าจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจเนี่ยเงินสดสำคัญกว่าทีนี้คำถามกลับมาที่คำถามน้องเขาอีก คำถามเขาบอกว่าทำไม หุ้นไทยเนี่ยถึงไม่ใช้ ROIC
อืม
ใช่ไหม ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถามได้ดีมาก Key point คือ พี่ตอนลงทุนมาเมื่อเริ่มแรกๆเมื่อ 16-17 ปีที่แล้วนะครับพี่ เห่อมากพี่อ่านหนังสือบัฟเฟตตึ๊ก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 อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยต้อง DCF เลยเบิร์ต
อืม
เนี่ยวิธีนี้เลยต้อง DCF เลย ปรากฏว่า หุ้นไทยอ่ะไม่สะท้อน DCF ราคาหุ้น
อืม
ราคาหุ้นไม่สะท้อนงบกระแสเงินสด ราคาหุ้นฟังดีๆราคาหุ้นไม่สะท้อนกระแสเงินสดในอนาคต
อืม
คำถามนี่มันมาถึงจุด ทางแยก มาถึงจุดทางแยก ว่าเราจะตัดสินใจยังไงระหว่างหนึ่ง เฮ้ยเราเนี่ยยึดมั่นบัฟเฟตเราเนี่ยยึดมั่นหลักการ VI ต่างประเทศ 100% ว่าเลือกธุรกิจเนี่ยต้องเลือกธุรกิจที่มีกระแสเงินสดในอนาคตเยอะๆ
อืม
get ไหม
อืมอืม
จริงไหมจริงไหมเหมือนที่เราคุยกันตอนแรกเมื่อกี้ไงเบิร์ตที่ให้เบิร์ตเลือก A กับ B ไงจำได้ใช่ไหมเราต้องเลือก B สิใช่ไหม แต่ปัญหาคือแต่เมื่อคุณซื้อไปแล้วเนี่ยกว่าที่คุณจะคุ้มคือเมื่อไหร่เบิร์ต คือต้องรอ10 ปี get ปะ
อืม
เพราะมันจะได้เงินสั่งเงินสดมาเยอะจริงๆไงถูกต้องไหมครับ get ไหม
อืม
มันคุ้มจริงๆแต่ต้องรอ10 ปีแต่ ทางแยกที่2แต่ราคาหุ้นสะท้อนกำไรนะ ราคาหุ้นสะท้อนกำไรสุทธินะในประเทศไทยอ่ะดังนั้น
อืม
ต่อให้บริษัทนี้เป็นบริษัทที่แย่มากเลยเบิร์ต กระแสเงินสดไม่มีเลยแต่กำไรโตเอาโตเอาราคาหุ้นขึ้นไหม
ขึ้น
ขึ้นครับขึ้นยับยับ นี่มันคือทางแพร่งใช่ปะ ที่เราต้องเลือก ว่าเราจะเลือกหนึ่งรอ10 ปีได้เงินสดมาคุ้มค่าสุดๆกับสอง เลือกหุ้นที่แม้ว่ากระแสเงินสดอาจจะไม่ได้ดีนะ แต่กำไรสุทธิมันจะดีแน่นอนและราคาหุ้นจะขึ้นหนึ่งเด้งสองเด้งห้าเด้ง10เด้งคำถามเบิร์ตจะเลือก A หรือ B ครับ
อืม
เอาไงดี
<chuckles>
<laughs> เห็นภาพปะเห็นภาพปะเนี่ยคือคำตอบของคำถามนี้ ว่าทำไม คือหลักการเนี่ยอย่างที่บอกว่าในเมืองไทยเนี่ยก็ ถ้าให้ความเห็นส่วนหนึ่งแล้วกันนะพี่คิดว่าความรู้ทางการเงินทางการลงทุนเนี่ยของนักลงทุนประเทศไทยเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ advance เท่ากับต่างประเทศเบิร์ต
อืม
นึกออกไหมฮะ ราคาหุ้นเนี่ยมันก็เลยไม่ได้สะท้อนกระแสเงินสดในอนาคตจริงๆนึกออกไหมฮะ
อืม
ครับประมาณนี้
โอเค